แบงค์ศรรามเปิดใจครั้งแรกนุ่นดำดงลาออกเสียใจเป็นเพื่อนมา 8 ปีแต่ไม่มาคุย แบงค์ศรรามเปิดใจครั้งแรกหลังนุ่นเนตรชนกประกาศลาออกกระทันหันรับเสียใจมากเป็นเพื่อนมา 8 ปีแต่ไม่มาคุยไร้สัญญาณเตือนแจงดราม่าด้อมจิ้นคนในวงโดนว่าเกาะกระแสแบงค์ศรรามน้ำเพชรพระเอกลิเกชื่อดังเปิดใจครั้งแรกในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนที่ 6 ของลอตเตอรี่พลัสที่มาเช่ทองหล่อชี้แจงทุกประเด็นดราม่าหลังจากที่นุ่นเนตรชนกหรือนุ่นดำดงประกาศลาออกร่ำไห้อึดอัดกลายเป็นกระแสที่หลายคนพูดถึงเป็นอย่างมากโดยแบงค์เผยว่าประเด็นแรกที่ว่าตัวแบงค์ไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัดจนต้องลาออกเรื่องการลาออกของนุ่นบอกเลยว่า มันกระทันหันมากและไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อนทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยผ่านทางโซเชียลโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรทั้งคุณแม่แบงค์แล้วก็ทุกคนในทีมงานก็งงกันหมดทำไมถึงเป็นแบบนี้ประเด็นต่อมาคือที่ว่าแบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีและหลังเวทียิ่งประเด็นนี้หน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยมารวมกับการทำงานอยู่แล้วผลงานด้านหน้าเวทีมันสำคัญที่สุดแฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุด ส่วนด้านหลังเวทีมันอาจจะเป็นภาวะความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานในแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองแล้วยิ่งตอนนี้หลังเวทีมันเปลี่ยนไป พอทุกคนออกไปแสดงแล้วเข้ามาหลังเวทีก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับมันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากเราร่วมงานกันมา 8 ปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มา 8 ปีเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่องเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอดก็อยู่กันมาได้จนถึง 8 ปีมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะคุยกันไม่ได้ ทุกเรื่องมันปรึกษาหาทางออกได้หมดประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้นแบงก์ก็คุยกันเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมารู้นะว่ามีด้อมจิ้นแบงค์นุ่นมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครก็จะมีด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้วเราไม่ได้ห้ามในการที่มีด้อมจิ้นหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราแล้วในการทำด้อมจิ้นทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วยเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าวันนั้นในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงไม่สร้างสรรค์เป็นการเปรียบเทียบแฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาบอกว่าให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็โจมตีกันแล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาจะรู้สึกยังไงแบงก์ก็มองว่าตรงนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่แก้ลำบากก็เลยจะคุยกับนุ่นคือแบงค์อยากให้นุ่นสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเราเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงนี้เราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นแฟนคลับของดำดงทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะเขารักเขาชื่นชอบ แบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นไปสื่อสารกับเขาหน่อยเราอาจจะไม่รู้หรอกใครเป็นคนทำแต่อย่างน้อยคุณไปแจ้งในด้อมคุณก็ได้หรือว่าขึ้นไลฟ์แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็รับรู้แล้วยิ่งศิลปินที่คุณรักชื่นชอบมาแจ้งด้วยตัวเองเขาต้องยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วเราไม่ได้ต่อว่าอะไรนุ่นเลยนะครับเราคุยกันแบบเพื่อนเลยพอเราบอกนุ่นไปแล้ว feedback เป็นยังไงเขาได้ไปแจ้งแฟนคลับไหม ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปกันเลยว่าจะยังไง นุ่นจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหมหรือเราจะต้องทำยังไงพอมาวันที่ 27 ก็ไม่เจอแล้วนุ่นก็ไม่ได้มาแสดงแล้ววันที่ 27 นุ่นส่งข้อความมาหาพี่นุ่นคนรับงานของคณะแชทมาบอกวันนี้หนูลาป่วยถอยออกมาอะไรสักอย่างส่งข้อความมายาวมากพอพี่เฮนรู้ก็รีบไลน์ไปหาเลยแต่ว่านุ่นไม่ได้เปิดอ่านเขาแจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่ 27 กับเรายังไม่มีข้อความใดๆมาตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันครับแปลกใจมากเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราเคยเฮฮาอะไรด้วยกันประเด็นที่ว่าใครเข้าใกล้นุ่นก็จะถูกด่าอันนี้หลายๆคนก็เห็นช่วงแรกๆช่วงที่นุ่นมีกระแสเข้าใจครับแฟนคลับทุกคนรักและห่วงนุ่นหลายคนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีเข้ามาในไลฟ์ก็โดนดราม่าหมดเลยทุกคนก็เลยต้องระวังตัวก็ต้องปรับตัวทำให้มีการ fade ตัวออกจากนุ่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับทุกคนก็ต้องระวังตัวคือเราไม่ได้คิดอะไรก็มาไลฟ์กันสนุกสนุกแต่บางคนก็ว่ามาเกาะกระแสเหรอหรือแม้แต่การหน้าเวทีที่เรามีการตีหัวแบงค์เองก็ยังโดนเลยทำไมตีแรงจังเราก็ต้องปรับกันไปเสียใจไหม8 ปีที่เราต้องเสียเพื่อนร่วมงานมันเสียใจมากเสียเพื่อนคนหนึ่งเสียเพื่อนร่วมงานนุ่นเป็นคนมีความสามารถในการทำงานพอถึงตอนนี้ยังงงอยู่ยังมีคำถามในใจอยู่ว่าเรื่องอะไรทำไม มันมีประเด็นที่ว่าแบงค์ไม่ดูแลความรู้สึกของนุ่นคือแบงค์ต้องถามว่าต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างอย่างล่าสุดที่นุ่นจอดดราม่าตอบคำถามแฟนแบงค์ก็เข้าไปให้คำปรึกษาในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง 2. การดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดงทางคณะเราก็ปกป้องและรับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพ นี่คือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดครับพอน้องมีชื่อเสียงมีงานเยอะไม่มีเวลามาให้คณะตรงนี้มันมีส่วนไหม คนเราพอมีโอกาสแบงค์เชื่อว่าทุกคนอยากมีรายได้เพิ่มแบงค์กับพี่เฮนเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้วรับงานนอกได้แต่ขออย่างเดียวอย่ากระทบกับงานลิเกบอกกับทุกๆคนเลยครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระสฟีเวอร์หลายคนในคณะคือดังมากๆมีงานนอกติดต่อเข้ามาก็อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับรับงานนอกได้ขออย่างเดียว งานหลักงานลิเกร่าอย่าให้กระทุกครั้งที่ผ่านมาเขามีดราม่าอะไรเราก็ออกมาปกป้องแต่กลับถูกตอบแทนแบบนี้ ถามว่าแบงค์รู้สึกอะไรแบงค์ก็ทำหน้าที่ของหัวหน้าผู้นำทีมงานศรรามน้ำเพชรชื่อศรรามศรเพชรกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ก็20 ปีไม่ได้สร้างขึ้นได้วันสองวันมันต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายมันคือหน้าที่ที่เราจะต้องออกมาปกป้องทีมงานถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเราทำไปเพื่ออะไรแล้วทำเพื่อใคร นุ่นเข้าไปหาคุณแม่แบงค์นุ่นก็เข้ามาขอโทษถ้าทำอะไรผิดไปแต่แม่แบงค์ก็ถามกลับไปว่าทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อนทำไมถึงเลือกที่จะไลฟ์ก่อนเพราะว่าวันที่นุ่นไลฟ์วันที่1ที่นุ่นแจ้งทุกคนรู้พร้อมกันหมดพอไลฟ์เสร็จนุ่นก็โทรมาหาแม่แบงค์ หลังจากไลฟ์แล้วโทรมาบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะไม่มาเล่นแล้ววันที่4ก็เข้ามากราบลาอย่างเป็นทางการ จริงๆอยากให้เขาเข้ามาคุยกับเราไหมก็อยากรู้นะครับอยากรู้ว่าเหตุผลตอนนี้ที่นุ่นตัดสินใจลาออกมันคือเหตุผลอะไร เพราะว่าอย่างที่ถ้ามันเป็นเหตุผลจากที่นุ่นไลฟ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราหาทางออกร่วมกันได้เพื่อนกันมา8 ปีนุ่นก็ต้องรู้จักแบงค์แบงค์ก็รู้จักนุ่นดีหลังจากนี้เรื่องการแสดงของสาบซ่อนรักที่เจ้าภาพเขาจ้างจะยังไงต่อไป เหตุการณ์แบบนี้เราเจอกันมาบ่อยแล้วมันก็เป็นในเรื่องของการจัดการการวางแผนศิลปินเรามีเยอะอยู่แล้วเราก็สร้างขึ้นมาให้โอกาสเขาแต่ละคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองซึ่งตอนนี้เราก็กำลังตัดสินใจอยู่ก็ต้องปรึกษากับพี่น้ำเพชรกับคุณแม่ด้วยว่าถ้าเกิดเจ้าภาพอยากจะชมเราจะให้ใครมารับบทนี้ดีก็ตามความเหมาะสมครับเจ้าภาพที่จ่ายมัดจำไว้เพื่อจ้างเราทั้งคู่ยังไม่มีใครขอคืนใช่ไหม ไม่มีครับไม่มีผลกระทบต่อเรื่องตารางงานแสดงเลยครับความเชื่อใจของเจ้าภาพกับทีมงานของเราและผลงานด้านหน้าเวทีของเรายังเชื่อมั่นกัน 100% ไม่มีผลกระทบอะไร ใครจะขึ้นมาเป็นดำดงคนต่อไป จริงๆแล้วแบงค์เชื่อว่าเป็นได้หมดทุกคนแต่อยู่ที่ว่าใครจะรับโอกาสตรงนี้ทำออกมาได้ดีที่สุดอาจจะหลายขนวนกันมา อันนี้ก็น่าสนใจครับก็ลองผลัดเปลี่ยนกันไปเพราะว่าภาพรวมของเราคือผลงานด้านหน้าภาพรวมออกมาให้คืนนั้นมันดีที่สุด perfect ที่สุดครับกลัวไหมว่าถ้ามีดำดงคนใหม่แล้วจะถูกเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบมันมีอยู่แล้วครับห้ามไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอย่าเปรียบเทียบเลยเราให้กำลังใจกันดีกว่าทุกคนต้องการกำลังใจไม่ต้องการการเปรียบเทียบเพราะเราเห็นแล้วตัวอย่างการเปรียบเทียบมันสร้างความแตกแยกสร้างรอยร้าวให้กับตัวศิลปินและแฟนคลับด้วยในวงเราได้มีโอกาสคุยกันเรื่องนี้บ้างไหมหลังจากเกิดเรื่องราวขึ้น ทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยนะจากประเด็นตรงนี้เพราะว่า FC ไปโจมตีทุกคนเลยทุกคนก็เสียกำลังใจกันหมดครับถามถึงเรื่องที่จิมมี่ผู้จัดการของแบงค์ไลฟ์สดแล้วพาดพิงถึงเขาว่าออกไปหาใช้เงินแล้วอีกฝ่ายเขาก็ไม่พอใจแบงค์คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง จากที่คุยกับพี่จิมมี่ในประเด็นนี้ก็เป็นมุมมองของพี่จิมมี่เพราะพอพี่จิมมี่ได้รู้ว่านุ่นขอลาออกอาจจะเป็นเพราะว่านุ่นทำงานหนักเพราะว่าช่วง fever นุ่นงานเยอะมากๆทั้งงานนอกและต้องมาแสดงลิเกและแสดงเรื่องสาบซ่อนรักทุกคืนพี่จิมมี่ก็เลยมองว่าหรือว่านุ่นอยากจะพักงานสักช่วงหนึ่งเพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิตไป relax คือมุมมองนั้นคิดว่าความดังที่เกิดขึ้นมันทำให้กลายเป็นประเด็นณวันนี้ไหม โอกาสครับคนเราเวลาโอกาสเข้ามาเงินทุกอย่างมันเข้ามาหมดสุดท้ายแล้วคำว่าโอกาสถ้าเราจะรับในทุกๆโอกาสมันต้องมีความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วยครับหลังจากนี้จะต้องมีกฎมากขึ้นหรือขอความร่วมมือกับน้องในคณะมากขึ้นไหม วงเราเป็นสัญญาใจหมดเลยตั้งแต่ตั้งคณะมาเราไม่มีสัญญาผูกมัดอะไรกับทุกคนพอถึงในจุดที่อิ่มตัวอยากจะออกไปเติบโตที่อื่นเราก็ยินดีให้เขาได้ไปทางที่เขาเลือกเดิน จากเคสนี้มีอยากเปลี่ยนเป็นทำสัญญาเลยไหมถามว่าอยากมีไหมก็ไม่อยากมีนะจริงๆมันเป็นการผูกมัดอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเรา สุดแล้วกับที่ตรงนี้เหมือนคนอยากเปลี่ยนงานอยากไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยากเติบโตเพราะบางครั้งการที่เขาออกไปจากบ้านหลังนี้เขาอาจจะไปเติบโตในทางที่เขาอยากจะเลือกเดินอยากประสบความสำเร็จก็ได้ได้ยินมาว่าลิกหลายคณะมาทาบทามเขาแบงค์ยินดีไหม คือไม่ว่านุ่นจะตัดสินใจยังไงเรายินดีหมดเลยเพราะว่าเป็น ทางของเขาที่เลือกเดินเรายินดีและฝากให้แฟนคลับทุกคนตาม support และให้กำลังใจนุ่นด้วยแฟนคลับบางส่วนเขาก็ลุ้นให้กลับมาในการร่วมงานแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว ในส่วน part หม่อมแม่แก้วปะทะดำดง run ต่อยังไง อย่างโปรเจกต์หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงเราก็ plan มาก่อนหน้านี้นานแล้ว แต่ณตอนเมื่อมาถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงแปลว่าเรายังต้องดำเนินงานนี้ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดงานที่ต้องมานึกว่าจะยังไงต่อไป อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าอย่างแฟนคลับนุ่นถ้าไม่สบายใจเรายินดีรับผิดชอบสามารถติดต่อกลับมาได้ทั้งในเรื่องบัตรกลุ่มปิดหรือว่าที่จองเก้าอี้เอาไว้ เพราะนอกเหนือจากนี้ก็มีแฟนคลับของแบงค์และแฟนคลับศิลปินท่านอื่นที่เขารอชมงานนี้อยู่ก็ยังคงจัดงานนี้ต่อไปครับ การไม่มีตัวละครดำดงไม่มีผลกระทบต่อคณะเรา ไม่มีผลกระทบครับเพราะอย่างที่แบงค์บอกแหละว่าเราเป็นทีมศรรามน้ำเพชรเราเป็นทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนในทีมงานใครที่โดดเด่นใครที่มีแฟนคลับมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นผลดีต่อคณะของเราการที่ทุกคนมี FC เยอะๆพอเรามารวมกันทุกคนเป็นครอบครัวศรรามน้ำเพชรที่เขาบอกว่าครอบครัวนี้ไม่ใช่ safe zone คิดว่าคนในทีมรู้สึกยังไงบ้าง ในการทำงานในมุมของแบงค์หลังเวทีทุกคนก็ต่างมาทำงานหลังเวทีมันมีปัญหามีอะไรจุกจิกเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหาบางทีต้องตักเตือนปรับกันไปนะตอนนั้นซึ่งที่ทำงานตรงนี้มันวุ่นวายมากและเราไม่รู้แต่ละ คนมีเรื่องราวอะไรในใจบ้างใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้าบางทีก็บอกให้เรารู้บางทีก็เก็บกันไว้แบงค์เลยคิดว่าที่ตรงนี้มันไม่เหมาะจะเป็น safe zone แบงค์กลัวหรือทำใจไว้บ้างไหมว่าหลังจากที่เราพูดมันจะกลับไปเสียงแตกอีกเรื่องราวมันจะไม่จบ แล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันแบงค์บอกแล้วว่าแบงค์ขอออกมาชี้แจงในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริงทั้งหมด หลังจากนี้นุ่นจะใช้คำว่านุ่นดำดงต่อไปได้หรือไม่ ดำดงไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับจนถึงตอนนี้เราก็ไม่คิดจะปิดกั้นโอกาสใครเลยรู้สึกยังไงที่เขาบอกคณะเราเป็นเครือญาติถ้าใครติดตามคณะศรรามน้ำเพชรจะรู้เลยว่าคนที่มีชื่อเสียงที่ไม่ใช่ญาติก็มีก็ลองไปติดตามกันดูนะครับตลอดการทำงาน 8 ปีที่ร่วมงานกับนุ่นมาเป็นยังไงบ้าง นุ่นเขาทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้ดีมีปัญหาอะไรเขาก็พูดคุยตลอดแบบเพื่อนคนหนึ่ง วันนี้มีอะไรฝากถึงเพื่อนนุ่นณตอนนี้นุ่นได้ตัดสินใจไปแล้วอย่างที่ทุกคนทราบเราก็เคารพการตัดสินใจทุกคนมีทางเดินเป็นของตัวเองแบงค์เองก็อยากให้แฟนคลับทุกคนตามให้กำลังใจศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบและยอมรับการเปลี่ยนแปลงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยนะครับ